Apresso Multi Capsule Coffee Maker ครับผม อ้าว มาเลยนะครับ เป็นเครื่องทำแคปซูลที่ผมรู้สึกว่า ว้าวกว่าตัวอื่นในตลาดเลยนะฮะตอนนี้เพราะว่าอะไรมันปรับอุณหภูมิได้ฮะเราสามารถใส่แคปซูลยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือเราสามารถบดกาแฟแล้วเราใส่กาแฟอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นใบชา มัทฉะชาไทย แล้วแต่ที่คุณอยากจะใส่นะฮะที่มันเป็นแบบใบอ่ะหรือว่าแม้แต่จะเป็นผงเอาจริงก็ทำได้หมดเลยอันนี้ปลั๊กเป็นแบบสามขาแล้วนะครับผมเปิดมาอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็จับนี้ดึงขึ้นมาเลยครับอ่า นี่นะเติมให้ถึงคำว่า max ตรงนี้นะครับนี่ก็เลย เราก็เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เข้าไปเลย ทำงานสะดวกง่ายดายนะฮะ อ่ะ น้ำก็ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาฝา คราวนี้เดี๋ยวเราจะทดลองนะฮะมันจะใช้เวลาในการต้มนะครับ เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวครูจะปรับที่เก้าสิบสามเลยกันนะถือว่าขึ้นเร็วนะ ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเองก็ต้มน้ำได้แล้วเวลาวัดกันจริงๆเขาไม่ได้วัดแบบนี้นะครับวัดที่หัวตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเอาคร่าวๆให้ดู มาแล้วมาแล้ว เนี่ยร้อนแล้วเร็วมากเลยถ้าสมมติว่าเครื่องพดสกัดแล้วมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับสามดวงฝั่งซ้ายนะครับแล้วคุณก็สามารถกดน้ำร้อนออกมาได้ด้วย ร้อนนะครับระวังนะฮะอย่าไปโดนมันเนาะเดี๋ยวทิ้งน้ำตรงนี้ก่อนถอดถาดออกมาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถาดเราสามารถตั้งสูงต่ำได้ด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้ช็อตมันกระเด็นเนาะนี่เราก็พร้อมสกัดแล้วมาเริ่มจาก Cap Lover เลยนะครับผมนี่ ขอบคุณเอเพรสโซ่ด้วยนะฮะที่เอากาแฟมาให้เราได้ทดลองนะครับ มีหลากหลายเลยเอธิโอเปียมีพีซมีโมซาร์ทโอ้โห เล่นกันสนุกเลยอะ random มาแล้วกันไม่รู้ว่ากาแฟอะไรนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูนะ cap ที่เราใช้ก็คือเป็นตัวนี้ นี่สัญลักษณ์นี้นะครับ เปิดมาแล้วหัวจะเป็นอย่างนี้ นี่ cap เล็กๆเล็กที่สุดของเขานะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยง่ายๆเลยแล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้ครับ จึ๊กอ่าจิ้มไปแล้วเนี่ยเท่ากับเราต้องพร้อมสกัดแล้วนะฮะ เสียบอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปให้มันแกลกอ่าคราวนี้เรามีนี่ครับ palm scale นะครับผมใส่เข้าไปในนี้ด้วย สมมติว่าบางคนอยากจะซีเรียสนะก็ซื้อตามภูได้เลยนี่ใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับเรามาดูก่อนสำหรับคนไม่ซีเรียสไม่ต้องมีก็ได้นะกำหนดที่รสชาติเดี๋ยวสอนให้ครับวันนี้ ครับไปปุ่มหนึ่งนะครับซ้ายสุดนะฮะ ง่ายได้นะฮะตอนเช้า Pre-fusion นะฮะ แล้วก็กาแฟก็ได้บูมแล้วแล้วก็ปาเลยครับผม โอ้ควันขโมงโฉงเฉงมากขึ้นนะ สวยงาม อืมเยี่ยมเลยนะฮะ ดูว่าตัดที่เท่าไหร่นะ สำหรับหนึ่งช็อตของเขานะฮะนี่ห้ากรัมเองเนาะกาแฟ ก็ตีว่าประมาณเนี่ยครับไม่เกินห้าสิบเนาะ น้ำประมาณ ห้าสิบอะตีอะโอ้โหห้าสิบโอเค อืมกลิ่นดีเลยนะ เมื่อกี้เราใช้ไอตัวฝาดำเนาะเดี๋ยวเราก็ใช้ตัวนี้แล้วเรากำหนดอุณหภูมิดูเนี่ยมันก็จะล้างฝัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ถือว่าอร่อยแล้วนะกลิ่นดอกไม้แบบหอมเลย อืม perfect เลยใช้ได้เหมือนกับกินอเมริกาโน่ที่แบบ dilute น้ำเลยครับที่เราเห็นว่ามันเป็นหนึ่งช็อตอ่ะมันไม่ใช่เอสเปรสโซ่แบบเหมือนกับเราสกัดหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามนะครับช็อตหนึ่งอ่ะน่าจะอยู่ประมาณห้ากรัมเท่านั้นเองกาแฟนะครับนะครับพูดง่ายๆว่าถ้ามันจืดไปอ่ะก็อย่ากดน้ำเยอะให้แนะนำเริ่มต้นช็อตที่ตัว single dose ของมันก่อนนะครับเมื่อกี้ที่กินคือเอธิโอเปีย จี วัน นะครับผม ดอกไม้จริงๆอ่ะเขาคั่วสดใหม่นะครับเขาสำหรับแบรนด์นี้เนาะ Cap Lover ก็สั่งซื้อได้ที่โอกะด้วย ดีเลยอ่ะเราลองมาดูน้ำกันนะฮะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ตอนหนึ่งช็อตเนาะนี่ ก็ประมาณนี้ดูแล้วแบบโอ้โหได้หลายช็อตเลยนะเติมน้ำทีนึงอ่ะเนี่ยหายไปแค่ตรงนี้เองอ่ะคราวนี้เราจะมาสกัดที่อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วลองมาดูว่ารสชาติตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างเนาะเราจะได้ปรับอุณหภูมิเองได้แต่ตั้งไว้กลางๆก่อนอย่างที่โลกเก่าเขาบอกว่านะครับสูตรเก่าเขาบอกว่าก็คือเก้าสิบสามกลางๆเนี่ยเราปรับอุณหภูมินะครับกดที่ตัวบวกได้เลยสูงสุดของมันคือเก้าสิบห้าองศานะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเก้าสิบห้าองศาของเครื่องมาดูนะฮะถอดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาอย่างนี้ครับ เนี่ย แคปมาได้เลย เรียบร้อย จะเช็ดให้แห้งหรือว่าจะทำต่อเลยก็ได้นะครับไม่ซีเรียส สำหรับสาย home use นะครับเช็ดให้ดีก่อนก็ได้ อ่ามาดูกันใหม่นะฮะคราวนี้อุณหภูมิสูงขึ้นครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะกดปุ่มหนึ่งนะครับซ้ายสุดนะฮะ